งี่เง่า
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Nong Yada เอ็มทีวีอีกแล้วนะคะ
เป็นสิ่ง ฟาง
วันนี้ Nong Yada จะมา
โอเคครับเอาองค์ละ
ที่ Big-C นะคะ จะมาให้น้องๆเนี่ยมาดูการใช้ชีวิตตอนที่เราอะอยู่ใน
ไปครับ
Big-C กันนะคะครั้งแรกเลยที่
สามพันบาท
เราได้ถ่ายคลิปตอนที่เราอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่
มาได้ก่อน
Big-C นะคะ นี่ตอนนี้Nong Yada ก็จะเราจะกินข้าวมันไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ
เขาชัดมากเอาองค์ละสี่พันห้าครับ
เดี๋ยวเรานะคะเราแค่ Nong Yada กินข้าวมันไก่เสร็จแล้ว Nong Yada ก็จะไปแวะซื้อของอะไรแบบนี้กันนะคะโอเคไหมโอเค เดี๋ยว Nong Yada ขอกินของข้าวก่อนนะคะ นี่ กินตอนยาดา ดูตอนยาดากินกับหาเลย
สวยครับ สวยมากเลย
ก็คือ ตอน Nong Yada โต Nong Yada ก็กินเละเทะนะคะ จะบอกเลยค่ะ ก็คือตอน Nong Yada โตเนี่ย กินเละเทะกว่าตอนเล็กๆอีก
ที่ไหล
เออ ไม่รู้ว่าตัวเองจะกินเละเทะทำไม เออ แต่รู้แค่ว่า ตอนนี้ กินซอสของ Nong Yada เนี่ย
ไหลมากๆ
หึงไปทั่วจานหมดแล้วค่ะ
สองขีดไหลขีดหนังสือไหลนิยมสุดครับเป็นรองแค่บล็อกหนึ่ง
นี่นะคะ เราเจออะไร โอเค เดี๋ยวเราจะมากินนี่นะคะ เนี่ยของ Nong Yada ก็จะเป็นข้าวมันไก่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ของโปรด Nong Yada เลย
เป็นสิ่งเลย
โอเคงั้นแค่นี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่อ้าวไม่เอา
ดอกเล็กเตะ
อะไรอะลูกพอแล้วมั้งคะเนาะเพราะว่าวันนี้เราเป็นวันแรกเนาะที่เรามากินอาหารที่
เอา
Big-C เขาก็แบ่งให้นั่งกันช่องละคนนะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะเพื่อน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ Nong Yada กินกับอาหารเสร็จนะคะ เดี๋ยวดู Nong Yada กินก่อนนะคะ คือนี่ค่ะ งงงงงง
ๆอือหือนานๆได้ออกมากินข้าวนอกบ้านใช่ไหมคะ
มาครับ
อืม
รู้สึกเป็นไงบ้าง
อร่อย
ชอบไหนสอบถามมานะ
ข้าวมันไก่ตอนอยู่ในหมู่บ้านได้กินแต่ข้าวมันไก่ในหมู่บ้าน
เดี๋ยวมามีไปหาข้าวกินก่อนนะคะ โอเคนะ
อือฮึ
ชอบไหนสอบถามมาได้เลยครับ สมเด็จสี่เหลี่ยม สมเด็จหลวงพ่อน้อยครับ สมเด็จหลวงพ่อน้อยครับ หลักไม่มี เป็นหลวงพ่อน้อยองค์นี้เอาพันหนึ่ง แล้วจะลองเคาน์เตอร์ นี่เหรียญพระราชภาพชัยครับ องค์นี้เอา สามพันห้าครับ สามพันห้าครับ
น้ำไงป๊าป๊า
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวป้ายกให้มันนิ่ม อืม
ให้บังหน้าแก้บังหน้า
มาครับชอบอะไรสอบถามมาได้เลยครับ
เอ้ยซาขึ้นหัวลุกเลยค่ะ
ต่อได้ ราคาเปิดเป็นราคากลาง ให้ดูนี่นะ
ไม่ขนลุกเลย
ในการต่อหาไม่แพง ราคาครับ ชอบอะไรสอบถามมาได้ สีทอง มีจาน เหรียญนี้ไม่หักแน่นอนครับแต่ว่าเล่นหัก รถหัก สวยๆสององค์ อันนี้เอา สองพันห้าครับ สุดท้าย สุดท้ายแปดพันห้าพี่
จับเลย
พิเศษ อันนี้โคตรพิเศษเลย
อืม
พิเศษ
ก่อนที่จะมา Big-C อันนี้นะคะ ก็จะพบนี่ค่ะ
อืม
อะไรเลย
น้ำจะลงไข่มุกนะคะพอดีเราเจอร้านอะไรก็ไม่รู้
มันซื้อไหลมากไหลโอ้
แล้วก็ไปซื้อมาปรากฏว่ามันเป็นร้านชานมไข่มุก
ก็เลย เลยมานานแล้วไม่ได้เจอไง
อืม
ฮะ
เอาไปพันห้า
นี่ยังไง
สวยมากครับ สวยมากจริง
ถ้าคนลุกเลย เอาจะ Nong Yada ขนลุกเลยเนี่ย
ชอบอะไรสอบถามต่อราคามาได้เลยครับ ถ้าเกิดราคาผิดพี่นี่ต้องมีนี่ครับ
เม นโดซาโกตาดีอาดีดีดีอาดีดีดีซาโตตาโตตาโตตาดี
ครับ
อืม
ชอบอะไรสอบถามต่อราคามาได้ครับ
อืม
นี่พี่ดารา ลงน้องธรรมดา
อืมอร่อย อืม
นี่เอา
อืม Nong Yada กินแตงกวาไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ Nong Yada ชอบกินแตงกวากับข้าว
ชอบอะไรสอบถามมาได้
อืมได้ค่ะขอรู้เหมือนกันนะอยากจับของลูกแล้วเห็นหือจัง
หาอะไรครับ เอา หลังไมค์ หน้าไมค์ก็ได้ครับ สองพันไม่ได้จริงครับสองพันไม่ได้จริง เอางี้ครับเอาไปสามพัน
ชอบขนลุกที่สุดเลยเนี่ย แต่ Big-C ก็น่าจะดังนะคะ
ขอหน้าไมค์ครับหลังไมค์
เพราะว่าเราเราไม่เคยมาเลย
ยังไม่ ยังไม่ตอบครับ นี่เป็นรุ่นสอง มา หนึ่ง นี่เอาพันเดียว ชอบอะไรสอบถามได้
อืม อืม กินต่อว่ะงาม
ได้
ขอเชิญนะคะเชิญ Nong Yada พูดไม่กิน
ขอน้ำไปครับ
กินต่ออ่ากินต่อนะกินต่อกะ อืม อืมคือไม่ร้อนเลยค่ะ อืม
เป็นสั่งนะ ชอบอะไรสอบถามมาได้
ก็กิน Nong Yada กินกับข้าวตอน ตอนที่แบบว่า น้ำซุปมันหายร้อนแล้ว
เป็น ของสำหรับวาระรุ่นปีสองครับรุ่นนี้สร้างปีหนึ่ง
<laughs>
พันเดียว ชอบอะไรสอบถามมาได้เลย
เฮ้ย
ความ ความ นี่เอา สองห้า
กระเทียมเขาเรียกกระเทียมอยู่ อ้าวไลฟ์สดอยู่อ้าวตายแล้ว ขายก็ไม่ได้
เยอะมากเลยค่ะทุกคนกระเทียมเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อืมกินเข้าไปเลยอืม
อืม ชอบกินนั้นอยาก Nong Yada จะกระชากมันออกก่อน
ชอบอะไรสอบถามมาได้
อืม ถ้าไม่ค่อยใส่กระเทียมก็ไม่รู้อ่ะ
เออเขาต้องใส่ในข้าวไง สี่สิบหกบาท
อืม
ย่อย
เหลือสี่สิบหก
ยัมมี่
เสนอราคามาได้เลย
เกือบสองร้อย
อืม
อืม
ชอบอะไร
กินอีกก็ล่ะ
อืม
วัดกลางวัดแก้ว
เลยนี่ก็ไปทีไม่เค็มไป
มีเราได้หยิบมาสองรอบเพราะว่า
เติมผิดเหรอ
ไม่ใช่น้ำมันเค็มแต่แรกแล้ว
มีคุณแม่กินด้วยมี คุณพ่อกินด้วยนะคะ
พันห้า
เลยมาสองหลอด ขอบคุณพ่อก็มีอ่ะ
ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งค่ะลูก
เรียกมัน
น้ำ
ใช่ค่ะ
อืม
คุณแม่
มาซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งค่ะน้ำเป๊ปซี่ค้าลูก
คุณแม่ค่ะ แต่งหน้าแต่งแต่งอ่านกล้องได้ไหมคะแต่งหน้าสวยแล้วอ่ะ
นะ
แม่สวยแล้วออกกล้องได้ยังคะ
กระดาษนี้ป่ะ
ออกกล้องได้ยังคะ เย็นเดี๋ยว
ค่ะแม่มาด้วยค่ะโอเคค่ะ
งาน